Juppa jib เองนะคะ วันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์พิเศษในการแกล้ง ที่ AZAR ค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นแบบไหน ถ้าเราแกล้งกวนตีนเด็กหรือว่าจีบเด็กอะไรอย่างนี้ ลองลองดูเลย คือเราไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง สิบชาติแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีในการลงคลิปของเรา อ่ะ มาเลย ไม่รีรอไม่รอช้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุพรามหาดิโลกภพนพรัตนราชธานี
เทพไทยจะเป็น
บุรีรมย์อุดมราชนิเวศ
จำได้
มหาสถาน อมรพิมานสถิตสักการะ
อ๋ออ๋ออ๋อขอร้องขอร้อง
อันนี้เหรอ จังหวัดนี้เหรอ
ใช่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 
ความจำเราดีปะ
แต่ อยู่กรุงเทพแต่คนที่ เด่นนะ
อะไรนะ
อยู่กรุงเทพแต่เกิดที่
อยู่กรุงเทพแต่เป็นคนขูดเกล็ด
ไม่ใช่โอ้โอ เป็นคนสวีเดน
สวีเดนเหรอ อุ้ยหน้านายหน้านายเหมือนสวีเดนมาก
นะ
นายหน้านายสเปคเรามากเลยอะ
ได้ เนี่ยลูกครึ่ง เขมรน่ะ
ลูกครึ่งเขมรเหรอ เราก็ลูกครึ่งแอลจีเรียเหมือนกัน เราดูมีดั้งปะ ใช่ไหม เราดูผมทองปะนาย ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ ทองมะ เราดูผมทองอะแบบสลวยสวยเก๋ปะนาย เออ เราต้องคู่กันแล้วล่ะ
โอ้
ฉันต้องคู่กับเธอ
แอบตามดู
มีเพียงแต่เธอ มีเราเท่านั้น
君の虜になってしまえば
อย่างเงี้ยได้ปะ
ได
พอได้ปะ
้
きっと。
พอได้ปะ แล้วเราทำไม
ได้นะ
ทำไมเราไม่พูดภาษาอังกฤษบ้านบ้านเกิดเราเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
Good Good morning Good Good afternoon
เนี่ยตัวเอฟ
What's your name? What's your name?
ไม่ อ่า เนี่ย ที่ไม่จ๊ะ
อะไรนะ อะไรนะ
เอาเอาคนอื่นเอา
เอาเอาคนเต็นก็ได้ เอาอะไรก็ได้อะ เอาแล้วแต่แล้วแล้วแต่ใจ
เราเราชื่อแฟนกับสารสัตว์
เอาเหรอ เธอชื่อนั่นเหรอ ชื่อเธอมันกระชากใจเรามากเลย เราชื่อจุจิพาพิยอนคึกนะคะ
อ๋อโอเค
อยากจะถามเธอว่าวันนี้กินข้าวแล้วหรือยัง วันนี้แดกอะไรมาบ้างแล้ว
อ่าก็แรงของรัฐของพี่เนาะ
อ๋อ เมื่อกี้เรากินไข่ กินไข่ต้มมะนาวมาโอ้คิวขึ้นหัวมากเลย อร่อยเหมือนกัน ใส่พริกนิดนึง อร่อยมาก
เราเราเรากินเดียวกินเดียวมา
กินกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่สิเอ้ย
<laughs> มึงเอาดีๆ
เอง
มึงเอาดีๆ
อ่ะเออเอออ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรกินก๋วยเตี๋ยวอะไรกินก๋วยเตี๋ยวอะไรมาก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ไก่
กินกับใครกินกับใคร
กินกับเพื่อน
หรือกินกับแฟน
ไม่มี
เราไม่เรายังไม่ได้ไปอยู่กับแกนะอืมจะกินกับคนอื่นไม่ได้นะ
อ้าว เกิน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ละไปละบ๊ายบาย ตั้งใจทำงานนะ
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทุกคน ทำอะไรอยู่อ่ะ สวัสดีสวัสดีนี่ แบ่งตายังไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ ตั้งแต่เจอน้องคนดี สาวเมืองความสีธรรมรา สวัสดีสวัสดีนี่สวัสดี สวัสดีทุกคนเลย เขาไม่ให้เราเห็นอะเห็นแต่เพดาน ไม่มีอะ ปัดต่อปัดต่อไม่รอนะ สวัสดีลูกสาวเธอมากับใครหรือยัง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น่ารักจังมีผัวยัง
โอ้พี่ยังไม่มีผัวเลยอยากมีผัวตอนข้างๆอ่ะ คนข้างๆเขากลับตัวกลับใจหรือยังพี่จองเขา
เขาเป็นกระเทยค่ะพี่
ลองพี่สักครั้งไหมลองพี่สักครั้งไหม น้องเขาไม่ได้ อาริกาโตโกไซมาชิตะ อาริกาโต อาริกาโต เอา ต่อต่อต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่เห็นหน้าเลยอ่ะเห็นแต่หัวเห็นแต่หัวเราก็ขนลุกแล้วเธอให้เราเห็นหน้าหน่อยสิ เธอเป็นแฟน
หาคนสติไม่ดีอะ
เขาแบบเป็นแฟน สวัสดีแพรพาเพลินที่แต่งหน้าปะ เราที่แต่งหน้าปะ ใช่ไหม คนที่แต่งหน้าคนที่แบบเป็น beauty blogger ใช่ปะ beauty น้องแพรพาเพลินแต่งหน้าให้เราหน่อยจะปัดเราใช่ไหม เราปัดก่อนก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟรุงฟริงฟรุงฟริงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งเราไป ใช่ไหมเธอจะปัดเราใช่ไหม
เอฟซี
รู้ๆนะ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี
เอฟ ซี เหรอคะโอนไลน์ให้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนยังยังไม่ปัดนะ ยังไม่ปัดเรานะ ยังไม่ปัดเรานะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
ไม่ปัดค่ะไม่ปัด
ไม่ปัดน้อง ไม่ปัดน้อง เรารักกันเนาะ <laughs> เนี่ยก็คุยกับเราไปก่อน แกเราเราเป็นลูกครึ่งสวีเดนปะดูผมเราปะดูผมเราทองปะทองปะ
ไม่นะ
ไม่ เดี๋ยวเราพูดภาษาพูดภาษาอังกฤษใส่แกแล้วแกก็ตอบเราได้ปะ
ไม่
ทำไมอ่ะที่จริงภาษาอังกฤษสำคัญมากเลยนะ
เล่น TikTok ไหม
อืม เล่น TikTok ไม่เล่นไม่เล่นเราไม่เราไม่เคยเล่นอะไรเลยเราเล่นแต่แอซ่านี่แหละ แก แกแกชื่อเมย์ใช่ไหมชื่อเมย์จังหวัดอุบลใช่ปะ
ไม่
ก็ที่เราแบบ เราจิ๊บอะที่อยู่ซอยสิบห้ารูปป้าสวยขายข้าวแกงอะจำได้ปะ ขายข้าวแกงอะแกงแกงไตปลาแกงไตปลานี่จำได้ไหม แกงไตปลาปลาตัวใหญ่ๆอะแบบในแค่เนี้ยจำได้ไหม เขาไม่จำอะเสียใจอะปัดก่อนนะ บี บีหรือว่าโดบิตะปะ โดบิใช่ปะ
มั่วละ ชื่อบิวบิวบิว
โนโน ชื่อบิวเหรอบิวบิวที่
เออมาบีอะไร
<laughs> บิว บิวบิวแกจำเราได้ไหมเราอะ
เออ ไม่ได้
จิ๊บไงจิ๊บที่อยู่ซอยสิบห้าจิ๊บอะจิ๊บที่อยู่ซอยสิบห้าจำได้ปะ
ฮะ บ้าบ้านเรามีแค่ห้าซอย
บ้านแกมีแค่ห้าซอยอะไรอะที่ละที่แกปั่นปั่นจักรยานมาหาเราบ่อยๆอะเรื่องเรื่องที่แกขอขอเราซักกางเกงในให้อะที่กางเกงในเราที่กางเกงในแกเปียกฉี่อะจำได้ปะ
สิบห้าอะไรมันมั่วแล้ว ไอ้บ้าปั่นที่ไหนล่ะเรา รถ เรียกอะไรนะ
เปียกฉี่
ไม่เราไม่เปียกชี
ที่ ที่เมื่อก่อนนะแกแกชอบแบบฉี่ราดกางเกงอะจำได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วเหรอเฮ้ยแต่หน้าแกค่ะ
เราจะปตั้งแต่ปสองนะเธอ
แต่หน้าแกคล้ายมากเลยนะ
เธอจำผิดแล้ว
หน้าแกคล้ายมากเลยแกรู้ไหมว่าคล้ายอะไร
อ่ะ
คล้ายแบบเนื้อคู่เรามากเลยอะ เราไปดูดวงมานะ
เธอเมาเธอเมา เธอเมาอันนี้จริงเธอเมา
เมาอะไรเราไม่เคยเมา ไม่เมาเหล้าแล้วแต่จิ๊บยังเมารักเก่าไปปะ
เสี่ยว
<laughs>
เสี่ยวได้อีกคอย
สุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหนอันนี้กรสุนทรภู่เลยนะเฮ้ย ถึงเมาเหล้า
เสียวเสี่ยว
จ้ะไปละ ไปละ พอหอมปากหอมคอนะทุกคนคือเราแกล้งเด็กใน AZAR ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่แหละเพราะเราก็ยังไม่เป็นที่รู้จักฉะนั้นกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์อะไรเราก็ได้คือให้ช่อง Juppa jib chanel เนี่ยได้เพิ่มผู้ติดตามเยอะๆขึ้นเพราะตอนนี้เรามีผู้ติดตามแค่สามสิบเจ็ดคนขอร้อง ขอร้องขอร้องอย่าหยุดร้องขอร้องอย่าหยุดซับเราแค่นี้นะทุกคนรักนะ บ๊ายบาย สวัสดี